สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ จากที่เราเคยทำโปเกมอนทุกตัวของแก๊งร็อกเก็ตและโปเกมอนทุกตัวแบบไล่เลียงภาคของซาโตชิกันมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังไม่จบเราขอพักเบรกมาดูมอนของคนอื่นกันบ้าง และในคลิปนี้จะเป็นรวมโปเกมอนทุกตัวของพ่อหนุ่มหลับตาทาเคชิ ซึ่งเขาได้ร่วมเดินทางกับซาโตชิทั้งคันโตโจโตโฮเอ็นและชินโอและเราก็ได้เห็นหน้าของเขาตั้งแต่ภาคแรกยันภาคล่าสุดเขาก็ยังหลับตาอยู่ดี แล้วในระหว่างนั้นเราก็จะได้เห็นโปเกมอนต่างๆของเขาด้วย ก็นี่แหละครับ เราถึงจะมาดูกันว่าเขาจะมีโปเกมอนแบบไหนบ้างถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วยแต่ก่อนจะไปเริ่มกันที่โปเกมอนตัวแรก เราขอบอกข้อมูลการแบ่งหมวดของโปเกมอนของทาเคชิกันก่อนนะครับ โดยโปเกมอนทั้งหมดของทาเคชิจะมีด้วยกันทั้งสิ้น 10 ตัว พกติดตัวอยู่ในทีม 6 ตัว อยู่ที่ยิมอีก 4 ตัว และก็จะมีอีก 1 ตัวที่มีคนมอบให้กับเขา ถ้ารวมแล้วก็จะเป็น 11 ตัว ตามข้อมูลที่ทางเว็บไซต์ต่างประเทศได้รวมเอาไว้ว่าเป็นโปเกมอนของทาเคชิ ซึ่งจะไม่รวมพวกโปเกมอนตัวอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทาเคชิ เช่นครอบครองแบบชั่วคราวแค่แป๊บเดียว จับให้คนอื่น หรือมอนสำหรับเดินทางเป็นต้น และถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เรามาดูโปเกมอนทุกตัวของทาเคชิกันได้เลยครับ โดยเราจะเรียงลำดับจากตัวที่เปิดตัวก่อนหลังนะครับ และมอนของทาเคชิที่เปิดตัวเป็นตัวแรกก็คือออนิกซ์ชื่อญี่ปุ่นอีวะโปเกมอนงูหินประเภทหินดิน เป็นโปเกมอนตัวแรกของทาเคชิ โดยพ่อของเขาเป็นคนมอบให้ และมันเป็นโปเกมอนตัวหลักที่เป็นคู่หูของเขาจากทั้งในเกมและ anime ซึ่งมันจะเปิดตัวในตอน Showdown in Pewter City Pokemon Original Series EP ที่ 5 จากในตอนนี้ที่ซาโตชิได้มาท้าสู้ยิมของทาเคชิ เขาได้ส่งอีวะออกมาสู้เป็นตัวแรก และมันก็ได้เอาชนะปิกาจูของซาโตชิได้อย่างสบาย ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนานจนมาถึงโปเกมอน Ruby and Sapphire EP ที่ 177 ตอน Grading Spaces ทาเคชิได้กลับมาที่ยิมของเขา แล้วเขาก็โดนโปเกมอนตัวหนึ่งจับเขาขึ้นไป ซึ่งเขาก็นึกได้ทันทีว่ามันก็คืออีวะของเขานั่นเอง มันได้พัฒนาร่างไปเป็นฮากาเนลโปเกมอนงูเหล็กประเภทเหล็กดิน ตั้งแต่ช่วงก่อนตอนนี้แล้ว และถึงแม้ว่าฮากาเนลจะเป็นโปเกมอนเริ่มต้นของทาเคชิ แต่มันก็ไม่ค่อยได้ออกจอสักเท่าไหร่นะเพราะอาจจะด้วยขนาดตัวของมันด้วยแหละครับ แต่เราก็จะได้เห็นมันต่อสู้ร่วมกับทาเคชิในโปเกมอน Sun and Moon EP ที่ 43 ตอน When Legends Collide ทาเคชิปะทะคาคิ เป็นการต่อสู้กันระหว่างร่างเมกาของฮากาเนลและท่าไม้ตาย Z-Move ของบาคุกาเมส ซึ่งทั้งสองต่อสู้กันอย่างสูสีดูเดือดสุดมัน และแล้วก็เป็นเมกาฮากาเนลที่เอาชนะบาคุกาเมสของคาคิไปได้ หลังจากตอนนี้มันก็ได้ออกจออยู่บ้างอีก 2-3 ตอน และปัจจุบันมันก็ได้อยู่ในทีมที่ทาเคชิพกติดตัวไปด้วย ไม่ถูกทิ้งไว้ที่ยิมเหมือนตอนเป็นร่างแรกแล้วจีโอดูดชื่อญี่ปุ่นอิชิซูบุเตะโปเกมอนหินประเภทหินดิน เป็นโปเกมอนตัวที่ 2 ที่ได้เห็นจากในอนิเมะและจากในเกมส่วนใหญ่เราก็จะได้เห็นมันด้วย โดยเจ้าอิชิซูบุเตะจะเปิดตัวใน EP ที่ 5 ตอนเดียวกับอีวักตัวเมื่อกี้ แต่มันจะโผล่มาในการต่อสู้ครั้งที่ 2 ที่ซาโตชิกลับมาแก้มือ ครั้งนี้ทาเคชิเรียกอิชิซูบุเตะออกมาสู้ก่อนบ้าง ซึ่งมันก็แทบไม่ได้ทำอะไร แต่ก็เอาชนะพีเจียนของซาโตชิไปได้ เพราะธาตุหินชนะบินซาโตชิไม่รู้เรื่องเลย แต่ถึงอย่างนั้นด้วยความเป็นอนิเมะอิชิซูบุเตะก็ดันโดนปิกาจูของซาโตชิใช้ไฟฟ้าโจมตีใส่เข้าให้ไม่เกรียมกันเลยทีเดียว ทั้งที่มันก็มีธาตุดินที่ไฟฟ้าโจมตีไม่เข้าแท้ๆแต่ความเป็นอนิเมะก็ยังไม่หมด เพราะใน EP ที่ 59 ตอน Volcanic Panic ทาเคชิได้เรียกอิชิซูบุเตะให้มาช่วยขนหินเพื่อดับไฟ และมันก็รับน้ำจากโปเกมอนของคาซึมิเพื่อทำให้ตัวชื้นเพื่อป้องกันความร้อนจากไฟ ก็มันเป็นโปเกมอนธาตุหินดินก็ต้องกลัวน้ำสิครับ นี่มารับน้ำหน้าตาเฉยงงไปเลย และส่วนมากในตอนที่เจ้าอิชิซูบุเตะได้ออกจอ ก็จะโผล่มาช่วยเหลือเช่น ดับไฟขุดดิน หรือพวกใช้แรงงานเท่านั้นก็จะไม่เห็นมันทำการ battle เลยและตั้งแต่ภาคแรก Original Series จนมาถึงภาค Sun and Moon เจ้าอิชิซูบุเตะของทาเคชิก็ยังคงเป็นร่างแรกไม่พัฒนาสักที สงสัยทาเคชิเขาจะชอบมันในร่างนี้ละมั้งครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็ได้อยู่ที่ยิมของทาเคชิพร้อมด้วยโปเกมอนตัวอื่นๆของเขาซูแบทชื่อญี่ปุ่นซูแบทโปเกมอนค้างคาวประเภทพิษบิน มันเป็นโปเกมอนตัวที่ 3 ของทาเคชิและเป็นตัวแรกที่เขาจับได้เลยด้วย ซึ่งทาเคชิจับมันได้ในตอน Fairy and the Moonstone Pokemon Original Series EP ที่ 6 พวกซาโตชิได้มาเจอฝูงซูแบทกำลังรุมทำร้ายคนคนหนึ่งอยู่ที่ปากทางเข้าถ้ำซาโตชิจึงให้ปิกาจูโจมตีใส่พวกมันเพื่อช่วยเขาเอาไว้ ต่อมาทาเคชิได้ต่อสู้กับแก๊งร็อกเก็ตภายในถ้ำก็ได้เรียกซูแบทออกมาและเขาก็ได้บอกว่าเขาจับมาที่ปากทางเข้าถ้ำแต่เราไม่ได้เห็นฉากที่เขาจับเลยนะครับ สงสัยเขาแอบจับตอนที่ซาโตชิกำลังคุยอยู่ละมั้งครับ อาศัยหลังจากที่มันโดนปิกาจูโจมตีเลยทำให้จับได้ง่ายๆเลย หลังจากนั้นก็ผ่านเวลามา100กว่าตอน จนถึงใน EP ที่ 165 ตอน Castle in the Castle หลังจากที่ซูแบทของทาเคชิโจมตีใส่อาร์บ็อกของแก๊งร็อกเก็ตสำเร็จแล้ว มันก็ได้พัฒนาร่างเป็นโกแบทโปเกมอนค้างคาวประเภทพิษบินในตอนนี้ และในที่สุดเมื่อมาถึงตอน Control Freak EP ที่ 196 ในขณะที่ซาโตชิและทาเคชิเรียกโปเกมอนบินได้ออกมาก็บินไล่ตามหุ่นยนต์ของแก๊งร็อกเก็ตแต่หุ่นยนต์มันเร็วเกินกว่าที่โปเกมอนทั้งสองจะไล่ตามทันทาเคชิจึงส่งเสียงให้กำลังใจโกแบทซึ่งทำให้มันพัฒนาร่างเป็นขั้นที่ 3 กลายมาเป็นโครแบทโปเกมอนค้างคาวประเภทพิษบิน เนื่องจากที่มันมี 4 ปีกทำให้มันบินได้อย่างรวดเร็ว และตามหุ่นยนต์ของแก๊งร็อกเก็ตทันและจัดการทำลายทิ้งได้สำเร็จ แต่ส่วนมากมันก็มักจะถูกเรียกออกมาใช้เพื่อนำทางค้นหาโปเกมอน สอดแนม หรือไล่ตามแก๊งร็อกเก็ตเป็นต้น ไม่ค่อยเห็นมันได้สู้สักเท่าไหร่หรอกครับ และปัจจุบันเจ้าโครแบทมันก็อยู่ที่ยิมของทาเคชินั่นแหละครับวอลพิกซ์ชื่อญี่ปุ่นโลคอนโปเกมอนจิ้งจอกประเภทไฟ มันเป็นโปเกมอนตัวที่ 4 ของทาเคชิจากภูมิภาคคันโต และถือว่าเป็นตัวที่ 2 ที่เขาได้รับมาจากคนอื่นต่อจากอีวักที่ได้รับจากพ่อ โดยในตอนโปเกมอนแฟชั่นแฟลชโปเกมอน Original Series EP ที่ 28 พวกซาโตชิได้ไปเจอกับโปเกมอน breeder หรือนักเพาะพันธุ์โปเกมอนคุณยูกิทาเคชิที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักเพาะพันธุ์โปเกมอนและเป็นแฟนตัวยงของคุณยูกิเพราะเธอและโลคอนโปเกมอนของเธอต่างก็ผ่านการประกวดและมีผลงานเยอะแยะมากมายและที่น่าเหลือเชื่อคือโลคอนของคุณยูกิที่ไม่เคยสนิทกับคนอื่นหรือกินอาหารจากคนอื่นนอกจากเทรนเนอร์ของมันเลย แต่มันกลับกินอาหารที่ทาเคชิปรุงและเข้าไปคลอเคลียร์ทาเคชิเมื่อคุณยูกิเห็นแบบนั้นและเธอได้เห็นวิธีการดูแลโปเกมอนของทาเคชิเธอจึงไว้ใจและได้ยกโลคอนให้กับทาเคชิเพราะเธออยากจะออกเดินทางเพื่อฝึกฝนตัวเองเพิ่มเติมซึ่งทำให้พ่อหนุ่มหลับตาทาเคชิได้รับโลคอนในตอนนี้ หลังจากนั้นเขาก็ได้เรียกมันออกมาสู้อยู่บ้าง หรืออาจจะมากกว่าโปเกมอนหินของเขาด้วย อย่างเช่นในตอน Showdown at Dark City EP ที่ 42 เขาได้เรียกโลคอนออกมาพ่นไฟใส่แก๊งร็อกเก็ตจนไหม้เกรียมเกินสุกไปแล้ว หรือจะเป็นใน EP ที่ 152 ตอน Hot Matches มันก็ได้สู้กับแอมูโดของมิกกิเป็นต้น จนมาถึงใน EP ที่ 169 ทาเคชิได้พบกับคุณยูกิอีกครั้ง และเขาได้คืนโลคอนให้กับเธอ โดยเขาบอกประมาณว่าเขาไม่รู้สึกว่าโลคอนเป็นโปเกมอนของเขา เหมือนเขาแค่รับฝากดูแลให้ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น พี่เนโคชื่อญี่ปุ่นคุนุกิดามะโปเกมอนหนอนปลอกประเภทแมลง เป็นโปเกมอนตัวเดียวที่ทาเคชิจับได้ที่ภูมิภาคโจโต และถือว่าเป็นโปเกมอนตัวที่ 5 ของเขา โดยมันเปิดตัวในตอน Going Apricorn โปเกมอน Original Series EP ที่ 143 แน่นอนว่าการจะจับโปเกมอนสักตัวหรือการที่จะทำซึ้งเพื่อซื้อใจโปเกมอน มันจะต้องมีแก๊งสามฮามาเกี่ยวอยู่แล้ว ขาดไปไม่ได้จริงๆแก๊งนี้ และตอนนี้ก็เช่นกัน พวกซาโตชิได้มาเจอผลบงกุลีบนต้นไม้พร้อมด้วยฝูงคุนุกิดามะ และแล้วแก๊งสามฮาก็ใช้พัดลมพัดเพื่อทำให้ผลบงกุลีตกจากต้นไม้ ซึ่งมันก็ทำให้คุนุกิดามะค่อยๆร่วงตกลงมาด้วยทาเคชิจึงรีบเข้าไปช่วย แต่มันก็มีอยู่ตัวหนึ่งที่กล้าบ้าบินที่สุดพุ่งเข้าไปโจมตีแก๊งร็อกเก็ตด้วยความโกรธแล้วแก๊งร็อกเก็ตจะยอมเหรอครับ พวกเขาจึงเรียกโปเกมอนออกมาเพื่อแก้แค้นทาเคชิเห็นท่าไม่ดีจึงใช้ Fast Ball ปาไปจับคุนุกิดามะเอาไว้ และแล้วก็สำเร็จครับ เขาก็จับมันไว้ได้ในตอนนี้ และในระหว่างที่มันได้อยู่ในทีมของทาเคชิมากกว่า 100 ตอน มันก็มักจะระเบิดตัวเองอยู่บ่อยครั้ง เมื่อมันตกใจโกรธหรือแม้แต่ตอนที่ดีใจ จนมาถึงใน EP ที่ 259 ตอน Ende Yo Olix แก๊งสามฮาเจ้าเก่าเจ้าประจำได้ดูดน้ำจากบ่อน้ำร้อนขึ้นไปทำให้พวกโปเกมอนที่อยู่บริเวณนั้นถูกดูดขึ้นไปด้วย รวมไปถึงคุนุกิดามะของทาเคชิด้วยเช่นกัน ทาเคชิจึงไม่รอช้ารีบพุ่งเข้าไปช่วยมันทันทีแต่เหมือนจะสำเร็จเขาจับคุนุกิดามะไว้ได้แล้ว แต่ก็ดันโดนโปเกมอนอีกตัวลอยมากระแทกทำให้เขากระเด็นไปคุนุกิดามะเห็นดังนั้น มันจึงตั้งใจจะปกป้องเทรนเนอร์ของมันอย่างเต็มที่ จึงทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นฟอเรทอสโปเกมอนหนอนปลอกประเภทแมลงเหล็กแล้วก็ใช้ท่าระเบิดตัวเองทำลายการดูดน้ำของแก๊งร็อกเก็ตช่วยโปเกมอนที่กำลังถูกดูดเอาไว้ได้ แต่มันก็แค่ชั่วคราว พวกเขาก็ยังคงดูดต่อไป จนกระทั่งโดนเหล่าโปเกมอนลุมโจมตี รวมทั้งโดนท่าไฟบรรลัยกัลของเอนเต้เข้าไปผสมลงด้วย จะเหลือละครับงานนี้ และพอเข้าสู่ภาค Ruby and Sapphire ทาเคชิก็พกมันติดทีมมาด้วย และได้ใช้มันช่วยเหลือพวกซาโตชิเอาไว้ จากพวกซือบาเมะใน EP ที่ 4 และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันในภาค Journey ฟอเรโทสก็ยังคงอยู่ในทีมหลักของทาเคชิเหมือนเช่นเคยโลแทชื่อญี่ปุ่นฮาซึโบโปเกมอนพืชลอยน้ำประเภทน้ำพืชเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ทาเคชิจับได้ที่ภูมิภาคโฮเอ็นและถือว่าเป็นโปเกมอนตัวที่ 6 จากทั้งหมดของเขา มันจะเปิดตัวในโปเกมอน Ruby and Sapphire EP ที่ 12 ตอน The Lotad Lowdown จากในตอนนี้ที่พวกซาโตชิได้มาเจอกับฝูงฮาซึโบ มันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกจากตัวอื่นทาเคชิจึงสนใจเข้าไปคุยกับมัน แล้วในระหว่างตอนมันก็เกิดชอบทาเคชิขึ้นมาทีละนิด และพอถึงช่วงไคลแม็กซ์ที่แก๊งสามฮาพยายามไล่ล่าฝูงฮาซึโบที่แม่น้ำแต่ก็มีฮาซึโบอยู่ตัวหนึ่งร่วมมือกับปิกาจูช่วยเหลือพวกเพื่อนๆของมันได้สำเร็จช่วงท้ายก่อนที่จะล่ำลา bye bye กันไปฮาซึโบตัวนั้นมันก็เดินมาหาทาเคชิเองเลย นี่แหละครับ มันจึงได้มาเป็นโปเกมอนของทาเคชิในตอนนี้ จากนั้นในตอน Take the Lombre Home EP ที่ 63 พวกซาโตชิเรียกโปเกมอนออกมาช่วยกันหาน้ำจนพวกเขาได้ไปเจอบ่อน้ำแห่งหนึ่ง เจ้าฮาซึโบก็หวังดีจะมาช่วยหา แต่มันก็ดันตกลงไปซะอย่างนั้น และก็โชคดีของมันนะครับที่ตกลงไปในถังที่มีเชือกสามารถดึงมันขึ้นมาได้ แล้วมันก็ได้พัฒนาร่างไปเป็นฮาซึเบโลโปเกมอนลื่นเรืองประเภทน้ำพืชในตอนนี้จนเวลาผ่านมาถึง EP ที่ 105 ตอน Once in a Mawile ได้มีคุชิตัวหนึ่งหลงรักฮาซึเบโร่ของทาเคชิแต่มันกลับไม่สนใจเลย จนช่วงท้ายที่คุชิและไซโยริเทรนเนอร์ของมันกำลังทำการแสดงอยู่ฮาซึเบโร่ก็แอบไปค้นกระเป๋าของไซโยริและได้สัมผัสกับหินน้ำ Water Stone จนทำให้มันพัฒนาร่างขั้นสุดท้ายไปเป็นรุนปัปป้าโปเกมอนอารมณ์ดีประเภทน้ำพืชและด้วยความคึกของมันก็ได้ขึ้นเวทีไปร่วมแสดงด้วยเลยทำได้รับการตอบรับดีมากๆเลยด้วย ตอนจบที่จะแยกย้ายกันไซโยริไม่โกรธที่ใช้หินน้ำของเธอเพราะลุนปัปป้าได้ช่วยทำให้การแสดงน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และจากในตอน A Lil Cliffhanger EP ที่ 134 เนื่องจากพี่น้องของทาเคชิชอบเล่นกับเจ้าลุนปัปป้ามากทาเคชิจึงได้ให้มันอยู่กับครอบครัวของเขาที่ยิมซะเลย แต่ในปัจจุบันที่ได้เห็นในภาค Journey ลุนปัปป้ามันก็ได้กลับมาเข้าทีมของทาเคชิอีกครั้ง มัดคลิปชื่อญี่ปุ่นมิสึโกโร่โปเกมอนปลาหนองน้ำประเภทน้ำเป็นโปเกมอนตัวที่ 2 ที่จับได้ในภูมิภาคโฮเอ็นและถือว่าเป็นตัวที่ 7 จากทั้งหมดของเขา ซึ่งจากในโปเกมอน Ruby and Sapphire EP ที่ 25 ตอน Mudkip Mission มีคุณตาหน้าทรงมิสึโกโร่คนหนึ่งได้ดูแลและเลี้ยงเหล่ามิสึโกโร่ที่ทะเลสาบเขาได้บอกว่าเหล่ามิสึโกโร่ส่วนใหญ่เมื่อออกจากไข่ได้สักพักก็จะออกเดินทางไปยังที่ต่างๆ แต่ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ยอมไปไหนยังอยู่คอยปกป้องเหล่ามิสึโกโร่ทารกอยู่ที่เดิมแล้วในระหว่างตอนก็มีตอนที่ทาเคชิช่วยเหลือมันจากการที่มันพยายามจะช่วยมิสึโกโร่ทารกจากน้ำตกและช่วงท้ายก็ยังร่วมมือกันเอาชนะแก๊งสามฮาไปได้อีกด้วย จึงทำให้มันชอบทาเคชิและได้เข้าร่วมทีมของเขาในตอนนี้ จนมาถึงในตอน Archive of the Old Block EP ที่ 148 แค่เปิดตอนมาก็ว้าวแล้วครับเพราะว่าซาโตชิกำลังฝึกจุ๊บไทยของเขาโดยให้ทาเคชิเป็นคู่ซ้อม ซึ่งก็ได้ทำการ battle กับมิสึโกโร่ของทาเคชิจนมิสึโกโร่เกือบจะแพ้ด้วยความพยายามของมัน จึงทำให้มันได้พัฒนาร่างไปเป็นนูมาโครโปเกมอนปลาหนองน้ำประเภทน้ำดิน และในตอนเดียวกันเราก็จะได้เห็นเจ้านูมาโครมันมีความรักด้วยนะครับแต่มันได้ตกหลุมรักโมโมโคของโมโมโกะก็คล้ายเจ้าของมันแหละครับทาเคชิเองก็หลงรักโมโมโกะเช่นกันหรืออาจจะเพราะว่าคล้ายกันแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะถูกทิ้งให้อยู่ที่ยิมในช่วงที่ทาเคชิเดินทางไปที่ภูมิภาคชินโนแต่มันก็ได้กลับมาเข้าทีมของเขาอีกครั้งจนถึงปัจจุบันบอนสลีชื่อญี่ปุ่นอุโซฮาจิโปเกมอนบอนไซประเภทหินมันเป็นโปเกมอนที่ทาเคชิจับได้ที่ภูมิภาคคันโตระหว่างเนื้อเรื่องโปเกมอน Battle Frontier และถือว่าเป็นโปเกมอนตัวที่ 8 จากทั้งหมดของเขา โดยในตอน From Cradle to Save โปเกมอน Ruby and Sapphire EP ที่ 156 พวกซาโตชิได้เจอกับอุโซฮาจิตัวเล็กขี้แงตัวหนึ่งซึ่งมันกลัวคนมากร้องไห้ตลอดก็มีทาเคชินี่แหละครับที่รู้วิธีเลี้ยงดูมันคอยป้อนอาหารทำให้มันหยุดร้องและในช่วงท้ายทาเคชิก็ตัดสินใจได้ว่าจะจับมันแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเข้าทีมง่ายๆเหมือนตัวอื่นนะครับเจ้านี่ต้องทำการ battle กับมันก่อนทาเคชิก็ได้ใช้ฟอเรโทสสู้กับมันแล้วก็เอาชนะมาได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่จึงทำให้เขาจับอุโซฮาจิได้ในตอนนี้ จากนั้นเราข้ามไปยังภาค Diamond and Pearl EP ที่ 14 ตอน Leave It to Blocker เอาแก๊งสามฮามาป่วนอีกแล้วพวกเขาได้ยิงปืนตะข่ายมาจับโคโนฮานะและอุโซฮาจิของทาเคชิไปแต่ทาเคชิก็ดันตามมาด้วยเขาจึงถูกจับมัดเอาไว้แต่เขาก็ฉลาดพอที่จะคิดแผนการหนีโดยการทำอาหารให้แก๊งสามฮากินและแอบหยิบกรงของโคโนฮานะและอุโซฮาจิไปจากนั้นเขาก็ให้อุโซฮาจิกระแทกใส่กรงสุดแรงแต่หนึ่งครั้งสองครั้งก็ไม่ได้ผลจนมันร้องไห้แต่เขาก็พูดให้กำลังใจจนมันฮึดสู้และในที่สุดก็พังกรงออกมาได้ด้วยความพยายามนี้จึงทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นอุโซกิโปเกมอนจอมเลียนแบบประเภทหินและในช่วงท้ายของตอนมันก็ได้ต่อสู้กับมัสคิปป้าของโคจิโร่อย่างดุเดือดถึงแม้ว่าประเภทหินของอุโซกิจะแพ้ทางประเภทพืชของมัสคิปป้าแต่มันก็สามารถเอาชนะมาได้อย่างสวยงามส่วนในปัจจุบันอุโซกิก็เป็นโปเกมอนอีกตัวที่ทาเคชิทิ้งไว้ให้อยู่ที่ยิมของเขานั่นเอง โครกังชื่อญี่ปุ่นกูเร็กกลูโปเกมอนทำพิษประเภทพิษต่อสู้ เป็นโปเกมอนตัวแรกที่ทาเคชิจับได้ที่ภูมิภาคชิโนและถือว่าเป็นโปเกมอนตัวที่ 9 จากทั้งหมดของเขา โดยในตอนจิมเบลาโปเกมอนไดมอนด์แอนด์เพิร์ล EP ที่ 8 แก๊งร็อกเก็ตได้ปลอมตัว และสร้างยิมปลอมๆขึ้นมา เพื่อเปิดให้เทรนเนอร์มาท้าสู้ ถ้าสู้แพ้ พวกเขาก็จะรับดูแลโปเกมอนให้เพื่อฝึกให้แข็งแกร่งขึ้น แต่ความจริงก็หวังจะขโมยนั่นแหละครับ จนกระทั่งเนียสได้ไปเจอกับกูเร็กกูระหว่างทาง มันจึงเดินตามเนียสมา และบ่นว่าน่าเบื่อสุดๆ ไม่มีเรื่องสนุกบ้างเลยโมซาชิจึงเสนอให้มันมาช่วยกันสู้ มันก็เลยตอบรับเอาง่ายๆ เพราะมันก็เบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่แล้ว ดูจากสีหน้าของมันได้ และเมื่อถึงคราวที่ซาโตชิมาท้าสู้ เขาก็เอาชนะกูเร็กกรูไปได้ แต่แก๊งร็อกเก็ตก็โกงสมกับเป็นวายร้าย สั่งให้ซาโตชิใช้ปิกาจูออกมาสู้ และพวกเขาก็จับปิกาจูแล้วก็บินหนีไป และในตอนที่พวกซาโตชิกำลังวิ่งไล่ตามบอลลูนของแก๊งร็อกเก็ต ทาเคชิสังเกตเห็นกูเร็กกรูนั่งจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่น่าขนลุก เขาจึงไม่สนใจแล้วก็วิ่งต่อไป จนในช่วงท้ายของตอน ในขณะที่เขากำลังจีบสาวอยู่นั้น กูเร็กกรูก็โผล่มาข้างหลังเขา ทั้งสองจึงสบสายตาปิ๊งปิ๊งทุกคนยืนนิ่งกันหมด แล้วเขาก็ได้ชวนให้มันเข้าทีมของเขา แล้วมันก็ตอบตกลง ง่ายๆซะอย่างนั้น เขาจึงจับมันเอาไว้ในมอนสเตอร์บอลทำให้มันได้มาเป็นโปเกมอนของเขาในตอนนี้ และเมื่อเขาจะจีบสาวต่อ อยู่ดีๆเจ้ากูเล็กกลูก็โผล่ออกมาจากบอลเอง และทำการใช้มือพิษจิ้มเข้าให้ทำให้เขาชาไปทั้งตัว ซึ่งถือกำเนิดเป็นมีมใหม่สำหรับภาคนี้ จากในภาคก่อนๆที่เคยมีคาซึมิหรือมาซาโตะมาคอยห้าม คราวนี้เป็นคิวของเจ้ากูเล็กกลูบ้างแล้ว หลังจากตอนนี้มันก็ได้ออกจอบ่อยมาก เพราะทาเคชิก็มักจะจีบสาวแทบทุกตอน เจ้ากูเล็กกลูก็จะโผล่ออกมาจิ้มเขาแล้วก็ลากไปทุกครั้ง จนถึงปัจจุบันมันก็ยังคงอยู่ในทีมของทาเคชิ สงสัยเขาจะชอบที่โดนมันจิ้มให้ตัวชาละมั้งครับแฮปปี้นี่ชื่อญี่ปุ่นพินพูคุโปเกมอนเล่นเป็นแม่ประเภทปกติ เป็นโปเกมอนตัวที่ 2 จากภูมิภาคชิโนและถือว่าเป็นโปเกมอนตัวที่ 10 จากทั้งหมดของเขา ซึ่งในตอนแรกนั้นมันก็ยังเป็นไข่อยู่นะครับ โดยทาเคชิได้รับไข่ของพินพูคุจากในตอน All Dressed Up with Somewhere to Go โปเกมอน Diamond and Pearl EP ที่ 33 ในตอนนี้ได้มีการแข่งขันเลียนแบบโปเกมอน พวกซาโตชิก็เข้าร่วมด้วย โดยฮิคาริตกรอบแรก แต่ซาโตชิและทาเคชิผ่านเข้าไปถึงรอบสุดท้าย และผลการแข่งขันครั้งนี้ทาเคชิชนะเลิศ ได้ไข่โปเกมอนเป็นของรางวัล หลังจากนั้นผ่านมา 5 ตอน จนมาถึง EP ที่ 38 ตอน One Big Happy Family ด้วยความดูแลอย่างดีของทาเคชิและความช่วยเหลือจากคุณจอยในตอนนี้ จึงทำให้ไข่โปเกมอนฟักออกมาเป็นพินพุคุได้อย่างปลอดภัย จากนั้นในตอน The Blockster is in EP ที่ 190 ในขณะที่พวกซาโตชิกำลังนั่งเรือกลับท่าเรือแรกของชินโนก็แยกย้ายไปตามทางของแต่ละคน พวกเขาก็ได้เจอกับเหล่าโปเกมอนทารกบนเรือ ที่อยู่ในความดูแลของโปเกมอนเนอร์เซอรี่แต่ก็ดันเกิดเหตุการณ์ขึ้นฝูงเมโนคุระเงะที่ไล่ตามโจมตีแก๊งสามฮาจนตามขึ้นมาบนเรือ ได้อาละวาดจนทำให้เหล่าโปเกมอนทารกติดพิษกันไปหมดและพินพูคุที่ออกมาช่วยก็ทำอะไรไม่ได้มาก แต่จากความรู้สึกที่อยากจะช่วยเพื่อนๆม่อนทารกอย่างแรงกล้า จึงทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นลักกี้โปเกมอนไข่ประเภทปกติและได้ใช้ท่าไข่ของมันช่วยรักษาเหล่าโปเกมอนทารกได้สำเร็จจนกระทั่งข้ามผ่านมาถึงช่วงระหว่างซีรีส์โปเกมอนเจอร์นี่ในตอนพิเศษ The Arceus Chronicles EP ที่ 2 พวกซาโตชิได้พบกับทาเคชิที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ซึ่งเขากำลังฝึกฝนเพื่อเป็นหมอ และเราก็จะได้เห็นโปเกมอนตัวหนึ่งของเขา นั่นก็คือ Happiness โปเกมอนแห่งความสุขประเภทปกติ จากไข่โปเกมอนในวันนั้นผ่านเวลามาหลายภาคจนวันนี้มันได้เป็นโปเกมอนร่างพัฒนาขั้นสุดท้ายแล้ว และแน่นอนว่านี่คือภาคล่าสุดก่อนที่จะเข้าสู่ภาคใหม่ซีรีส์ใหม่เนื้อเรื่องใหม่เราได้เห็น Happiness อยู่กับทาเคชิซึ่งก็หมายความว่าปัจจุบันมันก็เป็นมอนหนึ่งในทีมของทาเคชินั่นเอง คอมฟี่ชื่อญี่ปุ่นคิวาวาโปเกมอนเก็บดอกไม้ประเภท fairy เป็นโปเกมอนตัวเดียวที่ทาเคชิได้รับในภูมิภาคอโลลาและถือว่าเป็นมอนตัวที่ 11 ของเขา ซึ่งจากในโปเกมอน Sun and Moon EP ที่ 103 ตอน Heart of Fire Heart of Stone ทาเคชิได้เรียกคิวาวาออกมาทำให้พวกซาโตชิเป็นงงกันหมดว่าเขาไปจับคิวาวามาตอนไหน และทาเคชิก็ได้เล่าว่าเขาได้รับคิวาวามาจากคุณจอยในตอนก่อนหน้านี้ ซึ่งมอบให้เขาเป็นการขอบคุณที่ได้ช่วยเหลือเธอไว้ และมันก็ได้ออกจอในฐานะโปเกมอนของทาเคชิแค่ตอนนี้ตอนเดียวนี่แหละครับ จากนั้นมันก็ถูกทิ้งไว้ที่ยิมของเขาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันสำหรับโปเกมอนที่ในข้อมูลจากทางเว็บไซต์ต่างประเทศได้ระบุไว้ว่าเป็นโปเกมอนของทาเคชิก็จะมีครบทั้ง 11 ตัวตามนี้เลยครับ ซึ่งจะไม่นับรวมพวกโปเกมอนที่จับให้คนอื่นอย่างเคนทารอสที่ทาเคชิใช้ซาฟารีบอลของซาโตชิจับและมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฝูงเคนทารอสของซาโตชิมอนร่วมสู้ชั่วคราวอย่างออไดคิวคอนดาเทนกุโฮโฮหรือคอยมอนพาหนะลิซาดอนเป็นต้น ถ้าได้ชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขอโทษด้วยครับขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ